อีกแล้วเด้อจ้ะ มื้อนี้หนูสิพามาเฮ็ดส้มผักจ้ะ ผักที่เราใช้ก็คือต้นหอมจ้ะ หรือว่าผักบั่วบ้านเรานะจ้ะ ขั้นตอนวิธีทำสิเป็นจั่งใดก็ไปติดตามรับชมกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกนะจ๊ะ เราก็สิตัดรากผักบั่วออกก่อนจ้ะ ตัดออกเลยพี่น้อง แล้วก็ปอกดีดีจ้ะพี่น้อง ตัดปลายใบมันเหลืองๆออกนำจ้ะ เอาแต่ใบที่ว่ามันสิใช้ได้เด้อจ้ะ ลอกออกดีดีจ้ะ หมู่ใบมันเหลืองๆ ตัดรากออกจ้ะ ปลายใบมันจ้ะ หมดเลย บางคนเพิ่นก็เอิ้นต้นหอมนะจ๊ะ บางคนเพิ่นก็เอิ้นผักบั่ว ลอกหมดหมดจ้ะ ตัดปลายใบมันออก จ้ะ เราก็สิเฮ็ดเป็นจนหมดเลยจ้ะพี่น้อง จ้า นี่ก็เป็นผักบัวที่เราตัดรากเรียบร้อยเด้อจ้ะ เดี๋ยวต่อไปเรานำไปล้างเด้อจ้ะ เดี๋ยวล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวจั่งมาเบิ่งวิธีการทำขั้นตอนต่อไปเลยจ้า นี่ก็เป็นผักบัวที่เราล้างเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ ขั้นตอนต่อไปจ้ะ ใส่เกลือลงไปจ้า เกลือหนึ่งร้อยกรัมนะจ้ะ แล้วก็ขยำจ้ะ ให้เข้ากันจ้ะ ขยำเบาๆเด้อจ้ะ บ่ต้องให้เพิ่นขาดจ้ะ ต้นนี้บ่ได้ตัดเด้อจ้ะ เพราะว่าหนูมักแบบว่าต้นยาวยาวจ้ะ ยามนั้นเราสิได้ม้วนคุ้ยกับตำบักหุ่งแซ่บกับกินกับป่นกับแจ่วมันจั่งแซ่บเนาะจ้ะ นี่จ้ะ พอคั้นได้แบบนี้แล้วนะจ้ะ ต่อไปเราก็ใส่ข้าวเหนียวจ้ะ ที่นึ่งแล้วเด้อจ้ะ เอาแช่น้ำจักหน่อยแล้วก็โรยลงไปเลยจ้ะ แล้วก็ขยำให้เข้ากันอีกทีจ้ะ ขยำให้เข้ากันเลยจ้า จ้ะ สิเป็นแบบนี้จ้ะ ต่อไปเรานำไปใส่กระปุกกันเลยจ้ะ นี่ก็เป็นกระปุกที่เราเตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวต่อไปเรานำผักหอมใส่กระปุกกันเลยจ้า ใส่ลงไปเลยจ้ะ นี่จ้า ต่อไปจ้ะ ใส่น้ำเข้ามานะจ้ะ แล้วก็ปิดฝาจ้ะ นี่จ้ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ส้มผักบัวของเรา ส้มผักบัวนี่ก็สามารถเก็บไว้มื้อสองมื้อแล้วก็นำออกมาทานได้เลยเด้อจ้ะ สิว่าสิเอาไปกินกับตำบักหุ่ง กินกับป่นกับแจ่วได้เบิดจ้ะ แซ่บหมดคือกันจ้ะ ก็ถ้ามักคลิปนี้นะจ้ะ ก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูนำเด้อจ้า แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้ะ